สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีเมถุน ลัคนาเมถุนนะคะ การทำนายจะมีทั้งหมด สาม part นะคะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ Time stamp จะอยู่ใต้ description box นะคะ โอเค part คนโสดค่ะ สถานการณ์ความรักคนโสดจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ฝั่งของคุณค่ะ สิบไม้เท้านะคะ Queen of Swords นะคะ The Sun Empress แล้วก็ Temperance นะคะ ชาวธาตุลม Energy ธาตุลมค่อนข้างโดดเด่นหรือมีอิทธิพลต่อสถานการณ์ความรักของคุณนะคะ ได้แก่กุมภ์เมถุนหรือตุลที่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์หรือ Energy ความเป็นตัวตนของคุณค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจออะไรใหม่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานนะคะ งานใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆ หรือแม้แต่พบเจอคนใหม่ๆ ในที่นี้คุณมีโอกาสได้เจอกับคนที่แบบสายเปย์นะคะ คุณอาจจะเจอผู้หญิงสายเปย์นะคะ นารีอุปถัมภ์หรือว่าเป็นผู้ชายสายเปย์เข้ามานะคะ แต่บางคนนะคะ ช่วงต้นเดือนยังคงมีอะไรที่ยังแบกอยู่ เกี่ยวกับความรักครั้งเก่า เกี่ยวกับอดีตที่ผ่านมา หรือบางคนอาจจะทำงานหนักทำงานเยอะจนไม่อยากมีเวลาที่จะโฟกัสในเรื่องราวของความรักนะคะ ทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับคนใหม่ละกันนะคะ สถานการณ์ความรักคนใหม่ที่เข้ามาเป็นยังไงบ้าง เจ็ดถ้วย อืม Page of Swords นะคะ ธาตุดินนะเห็นไหม เขาเป็นคนมีตังค์นะ เขาเป็นคนมีฐานะดีเลยทีเดียว ห้าถ้วยนะคะ แล้วก็ The Moon คนคนนี้เขาจะค่อนข้างที่จะแบบว่าเลือกเยอะนิดหนึ่งนะคะ เลือกเยอะช่างเลือก เพราะจริงๆแล้วคนคนนี้ไม่รู้ว่าจบกับคนเก่ามานานหรือยังนะ แต่เขายังมียังมีอดีตที่ยังคงฝังใจนะคะ ผ่านเรื่องราวที่แบบโดนหลอกโดนทำร้ายจิตใจมาค่อนข้างเยอะ ดังนั้นคนคนนี้จะค่อนข้างเปิดใจยาก และจะต้องเป็นฝ่ายที่รู้สึกว่าต้องคลิกกับใครจริงๆ หรือตรงสเปคกับการที่เขา manifest จริงๆ เขาถึงจะเปิดใจนะคะ ขอขยายสถานการณ์ความรักเพิ่มเติม และดูเหมือนเขาตัวเขานะคะ จะมีเกณฑ์ที่อาจจะมีคนเก่า แวะเวียนมาเพื่ออะไรบางอย่างจากเขานะคะ ไพ่ Justice ไพ่ไอเดียนะคะ คุณจะได้เจอคนใหม่ๆ การหักดิบ โชคลาภบอกเลยว่าคนใหม่เป็นอะไรที่แบบแจ็คพอตมากนะคะ แจ็คพอตมากๆ ได้เจอคนที่แบบคุณโชคดีมากเลยนะ เจอคนเนี้ย คือเขาเจออดีตที่ไม่ดีมาก็จริงแต่เบื้องลึกจริงๆของตัวเขา เขาเป็นคนดีถึงแม้จะเป็นสายเปย์ สายเปย์ไม่ได้เป็นคนที่เปย์เพื่อที่จะได้ความรักมา หรือเปย์เพื่อที่จะเปย์ไปเรื่อยๆนะคะ คือเขาเปย์เพราะว่าเขารักคนคนนี้ เขาอยาก support คนคนนี้ เขาอยากดูแลคนคนนี้จริงๆ อะไรอย่างเงี้ย แล้วฝั่งของเขาล่ะคะ ขยายเพิ่มเติม กับดักนะคะ เห็นไหมคนเก่ากลับมาแล้วเขารู้ทันว่ามาเพื่อที่จะทำอะไร มาไกล่เกลี่ยและมาเพื่อที่จะต้องการอะไรบางอย่างจากเขาหรือต้องการผลประโยชน์จากเขานะคะ แต่เขาพยายามกรวดน้ำแล้วนะ หรือพยายามที่จะแบบ ให้มันผ่านเลยไปนะคะ อโหสิกรรมอะไรใดๆ กรวดน้ำคว่ำขัน เขาก็อยากจะลืมถึงแม้ว่าก็ยังมีแผลในใจก็ตาม อ่ะ ไปกันต่อที่ความคิดความรู้สึกนะคะ ที่เขามีต่อคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ Hierophant นะคะ Wheel of Fortune ห้า ดาบ สิบ เหรียญ แล้วก็ Page of Cup อ่ะ Page of Pentacles นะคะ โอเค ความคิดความรู้สึกนะ เขารู้สึกว่าเขาก็อยากเจออะไรที่ดีกว่าเดิม อะไรที่มีบุญสัมพันธ์นะคะ ในลักษณะของบุญสัมพันธ์หรือมิตรภาพดีๆ เหมือนเขาอยากจะเริ่มจากความเป็นเพื่อน เรารู้จักกัน เราไปกินข้าวด้วยกัน หรือได้เรียนรู้กันแบบในเชิงความเป็นเพื่อนก่อน แล้วถ้ามันไม่ใช่ ก็ค่อย ก็เป็นเพื่อนแค่นี้แหละนะคะ แต่ถ้าใช่ หรือถ้าเราเข้ากันได้ หรือมีความแบบมีโอกาสที่จะพัฒนาได้ เขาก็อยากที่จะพัฒนา และเขาก็อยากที่จะมีความสัมพันธ์ที่เป็นการคอมมิตเมนต์ หรือมีการเติมเต็ม หรือเป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังนะคะ ฝั่งคุณล่ะคะ คิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา King of Swords นะคะ แปดไม้เท้า โอเค สี่เหรียญ The Moon จริงๆแล้วคุณไม่อยากคาดหวังอะไรในตัวคนคนนี้มากมายนะคะ เพราะคุณรู้สึกว่า เขามี energy ของความทุกข์อะ เหมือนเขามี energy ของความทุกข์บางอย่าง ที่เก็บกดเอาไว้ในใจ แล้วคุณรู้สึกว่า คุณต้องการคนที่จะเป็น energy บวกให้กับคุณมากกว่าที่จะเป็น energy ลบ แต่คุณก็ไม่ได้รังเกียจที่จะคุยกับเขาหรอกนะ ก็คือคุยกันได้ แต่แค่แบบ ถ้าเขายังมี energy ในเชิงของความดราม่า หรือว่าในเชิงของ energy ที่คุณสัมผัสแล้ว แล้วทำให้ชีวิตของคุณยังต้องมีความซึมเศร้าไปด้วย คุณอาจจะไม่ ไม่อยากพัฒนาอะไรกับคนคนนี้มากมาย นะคะ ไป ไปกันต่อที่บทสรุป คนโสด สามเหรียญ สามถ้วยนะคะ Queen of Swords Ace of Swords นะคะ บอกเลยว่า มีโอกาสได้สานต่อ สานต่อในที่นี้คือมีการเปิดอกเปิดใจนะคะ เปิดใจ เปิดโอกาสให้ตัวเอง อาจจะเริ่มจากความเป็นเพื่อนนะคะ รู้จักกันพูดคุยกันทำความรู้จักทักทายอะไรใดๆไป นะคะ ยังดีที่คุณไม่ได้ปิดโอกาสตัวเองอะ พูดง่ายๆ แล้วตัวเขาก็ไม่ใช่คนเลวร้ายอะไรนะคะ โอ้โห โซเมท สัญญาณของคู่ สัญญาณของเนื้อคู่ ที่คุณกับเขาอาจจะเคยรู้จักกันมาก่อนตั้งแต่อดีตชาติใดๆนะคะ หรือบางคนก็มีเกณฑ์ที่คนเก่าอาจจะวนกลับมาแต่ energy ไม่เด่นเท่าคนใหม่ นะคะ โอเคเลยนะ ถ้าคุณจะจะสานสัมพันธ์หรือไปต่อกับคนคนนี้ก็ถือว่าไม่ได้แย่เลยนะ เพราะเขาก็มีสัญญาณของเนื้อคู่ของคุณด้วยนะคะ บางคนในที่นี้เนาะ โอเค part คนโสดก็ประมาณนี้นะคะ ไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ สถานการณ์ความรักเป็นยังไงบ้าง ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็เขานะคะ มาดูที่ฝั่งคุณนะคะ Tower Justice มีโอกาสที่จะโป๊ะแตกได้นะคะ มองว่าฝั่งของเขาน่าจะโป๊ะแตกแล้วคุณจับโป๊ะเขาได้อะนะคะ ชาวธาตุไฟค่อนข้างโดดเด่น หรือ energy ธาตุไฟ หรือคนที่คุณดิวด้วยเป็นคนธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ การโป๊ะอันนี้มันทำให้คุณได้ตัดสินใจไปต่อได้ ตัดสินใจต่อได้ว่าคุณจะเอายังไงต่อไปกับคนคนนี้นะคะ สำหรับบางคนที่ชั่งจิตชั่งใจจะยังไงต่อดีจะไปต่อไหมจะออกมาไหม หรือความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่รู้ว่าคุณอยู่ตรงไหนในชีวิตเขาตอนนี้ได้รู้ชัดเจนแล้วว่า ฉันควรที่จะ พายเรือ ไปข้างหน้าดีกว่าที่จะรอคนคนนี้ นะคะ เพราะถ้าพายเรือไปกับคนคนนี้เรืออาจจะจมก็ได้นะคะ หรือเรืออาจจะรั่วได้เลย นะคะ อืม มีโอกาสที่จะมีปากเสียงหรือทะเลาะกันได้นะกับคนคุย ฝั่งเขาล่ะคะเป็นยังไงบ้างนะคะ เจ็ดถ้วยนะคะ Ace of Pentacles สามไม้เท้านะคะ Emperor แล้วก็ Queen of Pentacles นะคะ Energy ธาตุไฟธาตุดินเด่นนะ แล้วก็ชาวต่างชาตินะคะ ธาตุดินได้แก่มังกรพฤษภ หรือกันย์ที่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ ตัวเขาก็ดูจะไม่มายเท่าไหร่ ถ้าตัวคุณเลือกที่จะ คือถ้าโป๊ะแตกอ่ะ คุณจะเดินออกไปหรืออะไรเขาก็ไม่ได้จะอะไรมาก ประมาณว่าถ้าคุณจะหันหลังก็โอเค ไม่เป็นไร เขาขอคนที่เขาจะสามารถควบคุมได้ คนที่เขาจะสามารถแบบว่า ฟังเขาหรือยอมเขามากกว่า เพราะในความสัมพันธ์ของเขานั้นมีตัวเลือกที่มากกว่าหนึ่งคนอยู่แล้ว และบวกกับว่ามีโอกาสที่จะได้เจอคนใหม่ๆ หรือตัวเลือกใหม่ๆในช่วงนี้ด้วย นะคะ เราไปต่อกันที่ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างคะ Ace of Swords นะคะ สี่เหรียญ เขารู้สึกว่าเขาอาจจะเบื่อในความขี้หึง หรือในความยึดติด หรือในความจม บางคนอาจจะรู้สึกว่า ต้องแบบคุยกันบ่อยๆ คุยกันเยอะ หรือมีการรายงาน หรือมีอะไรอย่างเงี้ย คือเขารู้สึกว่าไม่ค่อยมีพื้นที่ส่วนตัวเท่าไหร่ กับคุณเลย อะไรอย่างเงี้ย นะคะ แล้วเขารู้สึกว่าหลายๆอย่างในความเป็นตัวคุณมันก็ อาจจะยังไม่ได้เข้าตาเขาสักร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะคะ เขารู้สึกว่าถ้ามันเกิดอย่างนี้ขึ้นนะ แล้วคุณอยากจะ move on ออกไป เขาก็เลือกที่จะปล่อยให้คุณได้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ได้เริ่มต้นในทิศทางที่ ที่จะ จะทำให้คุณแบบว่าแฮปปี้ดีกว่านะคะ โอเค ต่อไปมาดูว่าฝั่งคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาบ้างนะคะ หกเหรียญนะคะ สองเหรียญ คุณพยายามประคับประคองมาตลอดนะ ประคับประคองความสัมพันธ์มาตลอด พยายามประคับประคองอารมณ์ตัวเองด้วย พยายามที่จะเข้าใจเขา คุณไม่ถือโทษโกรธอะไรเขาในหลายๆครั้ง คุณรู้ว่าคุณกำลัง dealing อยู่กับไฟ เล่นกับไฟนะคะ รู้ว่าบุคลิกของเขามีความเจ้าชู้ไปเรื่อยๆ แต่เราก็ไม่คิดหรอกว่า เขาจะแบบเบอร์นี้ขนาดเนี้ย พอเอาเข้าจริงแล้วคุณรู้สึกว่าเออ มัน มันเป็นอะไรที่รับไม่ได้ รับไม่ได้จริงๆ บางคนอาจจะ เป็นคนคุยที่มายุ่งกับคนใกล้ตัวเราด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยเป็นอะไรที่ สำหรับคุณนี่แบบรับไม่ได้เลยจริงๆนะคะ ก็เลยเลือกที่จะแบบ อืม ถอยออกมาดีกว่า หรือเริ่มต้นใหม่ move on ดีกว่านะคะ โอเค เราไปต่อกันที่บทสรุป บทสรุปนะคะ Queen of Wands Lovers Chariot Nine of Pentacles ไม่เป็นไรเลยนะคะ ไม่เป็นไรเพราะอะไร คุณเดินออกมา คุณแยกย้ายจากคนปัจจุบันคนนี้ คุณก็จะได้พบเจอคนใหม่ นะคะ และสัญญาณคนใหม่ก็ดูเหมือนเขาเนี่ย มองหาความสัมพันธ์ที่จะเป็นแบบ commitment ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนหรือความสัมพันธ์ที่จริงจังเป็นแฟน ไม่ได้อยากที่จะมาคุยเล่นๆหรือมาเล่นๆ คนคนนี้เด่นๆเลยนะคะ จะเป็นชาว ธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์หรือธนู ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ค่อนข้างโดดเด่น ไพ่ความรักว่าไง attraction นะคะ และประเด็นคือคุณกับเขาคนนั้นนะ คนใหม่นะ มีแรงดึงดูดและมีเคมีที่เข้ากัน พอได้คุยกันปุ๊บคุณจะรู้สึกจูนมาก จูน รู้สึกคลิก รู้สึก enjoy กับคนคนนี้ จนทำให้คุณสามารถที่จะปลดปล่อย คนปัจจุบันได้อย่าง ชิลๆ สบายๆ นะคะ ไม่ได้หนักอกหนักใจ ไม่ได้มีความ พร่ำเพ้อหรือว่าเขาเรียกอะไรอะแบบ เอ่อ อะไรอาวรณ์คนปัจจุบันมากมายเท่าไหร่นักเนาะ โอเค part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของคนมีคู่ค่ะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ มาดูไพ่ในฝั่งของคุณนะคะ เป็นยังไงบ้าง Page of Pentacles ค่ะ Hierophant นะคะ เจ็ดถ้วย บางคนอาจจะมี plan ในเรื่องของการไปทำบุญนะคะ ด้วยการ การทำบุญ การนั่งสมาธิ หรือมีความใจเย็นมากขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ ชาวธาตุดิน Energy ธาตุดินค่อนข้างเด่นนะคะ มังกร พฤษภ หรือกันย์ ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์หรือดีลี่กับคนที่เป็นชาวธาตุดินนะคะ เอ่อ ความสัมพันธ์ในช่วงนี้อาจจะมีความจืดๆนิดนึง อาจจะไม่ได้มีการสัมผัสกันทักสักเท่าไหร่ นะคะ จืดๆนิ่งๆนะคะ ถามว่าแย่ขนาดนั้นไหมก็ ก็ไม่ได้แย่ แต่ว่ามันจะทำให้ฝั่งของคุณนะมีความคิดเยอะ นะคะ มีความแอบคิดเยอะ มีความกังวลนะคะ ว่าเขายังไงหรือเปล่า หรือเขามีท่าทีหรือทำอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณค่อนข้างมีความกังวล ในตัวเขาพอสมควร นะคะ มาดูฝั่งของเขากันบ้าง ว่าเป็นยังไง มา เริ่มเลย สิบดาบ Ace of Wands สี่เหรียญ อืม ขยาย Tower หน่อยสิ คืออะไร สองดาบ โอเค ฝั่งของเขาอ่ะ ถามว่ามีอะไรที่ทำให้คุณ เป็นกังวลในเชิงไม่ดีหรือเปล่า ในเชิงชู้สาวหรือเปล่า มองว่าฝั่งเขาว่าเหนื่อย เหนื่อยจากงานหรือเหนื่อยจากปัจจัยภายนอก อาจจะเจออะไรมาแล้วทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่โอเค เขาเหนื่อยมากๆ แล้วเขาเบื่อ ดูเหมือนเขาจะรู้สึกได้ว่าคุณมีอาการยึดติด คิดมาก หรือมีอาการหึงหวงเกิดขึ้น แล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่โอเคนะ แบบทำไมจะต้องมองเขาลบ อะไรเงี้ย ทำไมจะต้องมองเขาลบ ทำไมต้องมองเขาแบบว่าไม่ดีต่างๆด้วยนะคะ เขาแค่อยากกลับมา อยากกลับมาเจอคุณ อยากกลับมาคุยกับคุณ หรือทุกครั้งที่เขาคุยกับคุณ เขามีความคาดหวังว่าเขาจะได้รับความสบายใจ มากกว่าแรงกดดัน หรือมากกว่าความหึงหวง หรือมากกว่าความระแวงนะคะ เหมือนเขาเหนื่อยจากอะไรบางอย่างมา แล้วคุณเหมือนมันทำให้เขารู้สึกว่าคุณไม่เข้าใจเขานะคะ มันเกี่ยวข้องกับปัญหาการสื่อสาร เขาอาจจะระเบิดลงได้เบาๆด้วยซ้ำนะคะ จากจุดนี้ ฉะนั้นคิดอะไร หรือมีความกังวลอะไร หรือช่วงนี้พยายามทำตัวน่ารักน่ารักหน่อย ต่อให้เราสงสัยอะไรในตัวเขาก็ตาม นะคะ ลองถามดูก่อน ลองดูก่อนว่าเขาเจออะไรอยู่ เขาเจอปัญหาอะไรมาหรือเปล่า นะคะ ต่อไปนะคะ ไปดูต่อกันที่ความคิดความรู้สึก เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ Lovers The Sun Nine of Cups แปด อ่า หก ดาบนะคะ แล้วก็ Page of Swords โอเค เขารู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะ เขาอ่ะรู้นะว่าคุณรักเขามาก และเขาก็รักคุณมากเหมือนกัน แต่บางทีอ่ะ การแสดงออก คือความรักอ่ะ มันเป็นการแสดงออกในเชิงบวก มันเป็นเรื่องราวที่ดี แต่เมื่อไหร่ที่แสดงออกในเรื่องของความระแวง เรื่องความไม่ไว้ใจ เรื่องของการที่ไว้ไว้ใจและระแวงโดยที่ ไม่ ไม่ได้รู้ ต้นสายปลายเหตุ ไม่ได้รู้ว่าเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้น แต่เหมือนเขารู้สึกว่าเหมือนคุณโทษว่าเขาเป็นคนผิดไปแล้ว ทั้งๆที่เขายังไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วก็เหนื่อย แล้วก็เจอปัญหาจากเรื่องนึงมา เขาแอบ ถอดใจอะ เขาแอบแบบ โอ๊ย ทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้นะ แบบว่าเหนื่อยแล้วเหนื่อยอีก เหนื่อยซ้ำเหนื่อยซ้อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม เขาอยากปลีกวิเวกไปนิดนึง แต่ไม่ได้ห่างไปเลยทีเดียว นะคะ ฝั่งของคุณนะคะ คิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง Queen of Swords นะคะ Magician สี่ไม้เท้า คือตัวคุณเองอ่ะ คุณก็รู้นะ คุณก็รู้ คุณก็รู้ว่าเขาเป็นคนยังไงนะคะ แต่มันก็แอบคิดไม่ได้อ่ะ คืออะไรก็แล้วแต่คุณอาจจะไว้ใจคนของคุณ แต่คุณอาจจะไม่ใจ ไม่ไว้ใจปัจจัยภายนอก ไม่ไว้ใจคนที่เข้ามา หลักๆนะคะ และคุณเองก็พยายามที่จะ ทำความสัมพันธ์ให้ดี ไม่ให้ ตกพร่อง ไม่ให้มันขาด หรือไม่ให้เยอะเกินไป คุณพยายามระวังแล้ว แต่ช่วงนี้ ต่อให้เราระวังแล้ว แต่ฝั่งของเขามีความเซนซิทีฟค่อนข้างจะเยอะ นะคะ มีความเซนซิทีฟค่อนข้างจะเยอะ ดังนั้น อาจจะต้องมีความระวังในเรื่องของการ ที่จะแสดงอาการ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงออกสายตาหรือคำพูดที่จะส่อให้เห็นว่าเฮ้ยเราระแวงเขาอยู่ หรือเรามีความหึงหวง อันเนี้ยถ้าลดได้ก็ต้องลดนิดนึงนะคะในช่วงนี้ มาไปต่อกันที่บทสรุป บทสรุปนะคะ ห้าถ้วย Devil โอเค เดี๋ยวขยาย Devil ตรงนี้สิ คือการพูดคุยกันนะคะ การพูดคุยกันเคลียร์ใจกัน Devil ตรงเนี้ย มันจะเป็นในลักษณะของปัจจัยภายนอกที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับชู้สาวโดย โดยอย่างเดียว อาจจะเป็นในเรื่องของงาน ในเรื่องของเพื่อนร่วมงาน ในเรื่องของลูก ในเรื่องของครอบครัว หรือบุคคลอื่นนะคะ ที่มีผลต่อความสัมพันธ์ หรือความหึงหวงที่เกิดขึ้นนะคะ เขารู้สึกว่าเขาเหนื่อย แล้วเขาอยากได้ความเข้าใจ อยากได้กำลังใจมากกว่าความระแวงจากเรา นะคะ จะกลายเป็นว่าถ้าเราหลุดความคิดมาก หลุดความหึงหวง หลุดความระแวงออกไปปุ๊บ ถามว่าเสียไปไหม เสียเข้าไปไหม ยัง แต่ ความสัมพันธ์จะตึงนะคะ สถานการณ์จะมีความตึงต่อในหลังจากนั้นนะคะ ให้ลองมุมบวก มองมุมบวก positive thinking ทั้งต่อตัวเราเอง แล้วก็ต่อตัวเขา เหมือนมองเขาเป็นบวกไปก่อน นะคะ ยังจับต้นชนปลายยังหา ข้อมูลไม่ได้ว่า เฮ้ย เขาไปทำอย่างนั้นจริงๆไหม เขามีอะไรที่ไม่โอเคจริงๆหรือเปล่า ขอให้เรามีการพูดคุยกันก่อน แล้วฟังนะคะ เหมือนเป็นผู้ฟังที่ดีนิดนึงนะคะ แต่ไม่ได้บอกว่า เฮ้ย มันจะเป็นอย่างนี้ทุกคนทุกคู่นะคะ ไพ่อาจจะสลับ part กันได้ระหว่างคุณกับเขา หรืออาจจะไม่ได้ตรงกับใครเลยก็ได้ เพราะว่าเป็นพลังงานโดยรวมเนาะ โอเคค่ะ คลิปของเมถุนก็ประมาณนี้นะคะ ไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ